ฮัลโหล สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาไป ตั้งแคมป์กันจ้า ตั้งแคมป์กับพารวยของเรานะจ๊ะวันนี้ Car Camp Van จ้ะ นี่ดูอุปกรณ์เราเยอะแยะมากมายดูสิ อันนี้ที่นอนของเรานะจ๊ะ แล้วก็นี่เป็นพวกโต๊ะต่างๆ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ครัวของเรา วันนี้เราเอาน้องคันเล็กเราไปด้วยนะ ก็จะมีอาหารอยู่ในนี้ มีผัก แล้วก็มีหมู มีไข่นะคะ อยู่ในนี้ แล้วเรามาดูข้างหน้ากันจ้ะ อันนี้เขาเป็นอะไรของเขานะคะ ทำไมพัดลมเยอะขนาดนี้ พัดลมต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ ที่ร้อนมาก ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า ไปจ้า ยาฮูตอนนี้นะคะเรากำลัง เดินทางไปที่ เราจะไป พารวยของเรานะคะ Campervan ไป พักผ่อนกันที่จังหวัด สระบุรีอำเภอแก่งคอยนะจ๊ะ โอ้
นอนแล้ว
หลับสบายเลย ที่อุปกรณ์เราก็มีนะ ดีนะว่าวันนี้ ทางอ่ะมันอยู่ในป่าหมดเลยแล้วมันก็ไม่มีแบบอะไรขายเลยดีนะที่เราพก อันนี้มาด้วย ทุเรียนทอดในบวยนะไม่งั้นน่ะหิวแย่เลยนะต้องกินเลยตอนนี้ แต่ไม่มีใครถือให้เรา ก็เปิดกระป๋องเลย ร้านนี้อร่อยมากนะจะบอกให้ อ่ะ กินให้ดู เนี่ย เพื่อนคู่ใจยามเดินทาง กรอบ หอมอร่อย ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราแวะเติมพลังกัน ก๋วยเตี๋ยวนะมีเกี๊ยวให้ด้วยนะ20 บาทคุ้มมากเดี๋ยวให้ดู นารายานีนะคะลานกลางเต็นท์วิวสวย the best the best the best ตอนนี้เราถึงแล้วนะที่ที่เราเคยไปอ่ะ ตรงบ้านสวนทาริมภูแล้วทีเนี้ยเขาปูหญ้าแล้วเขาไม่ให้รถเราเข้าไปจอดเราก็เลยย้ายที่แล้วก็หาที่พักใหม่นะคะร้อนๆหน่อยที่เราไม่เคยมาเลยอยู่ตรงข้ามกับอะไรนะ บ้านล้อมริมเขาก็จะมีทานน้ำแต่น้ำใสนะคะแต่น้ำก็ไม่เยอะมากไม่ได้ยินเสียงน้ำเลย แล้วเราก็ ประสบอุบัติเหตุนิดนึง ขับรถชนต้นมะม่วงค่ะดูทำน้องพารวยเราเจ็บรอบนี้ ดูสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปซ่อมให้นะพารวยไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเราจะไปตั้งโต๊ะทำอาหารกันไป ตอนนี้เราจัดของเสร็จแล้วนะ ขาดไม่ได้คือสองอันนี้เลยจ้ะ ก็มีน้ำพริกอีกนะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลย ไปไหนก็คือต้องไปด้วยตลอดมาใครมาคะ
IE ต้อง 7 Black ของ
หิวขี้เกียจทำกับข้าว นี่พกมา
ไม่ใช่มันไอ้นี่เอง
กินคอนเฟกก่อนของ AIS ว่าในบ๊วยอร่อยเวอร์ อร่อยจริง
งานอะไร 080มันกดเข้าไปยังเมื่อกี้
หอมคาราเมล เข้าไปแล้ว ไปเหี่ยงก่อนไปกินขนม นี่นะคะ หมูข้าว กินคอนเฟกเล่นไปก่อนขี้เกียจทำกับข้าวค่ะ วัตถุดิบหลักวันนี้นะคะมี น้ำพริกหมูกระจกตาอีบวยแซ่บเวอร์ แล้วก็มีน้ำพริก ตาแดงแมงดานะคะ
ได้ปะล่ะ
วัตถุดิบหลักของเรานี้นะคะ ขอเล่นอีกหนึ่งเพลงได้ไหมเดี๋ยวจะไปทำอาหารรอได้ไหม
รอดิไม่รอกินอะไรอ่ะ
โอเคฟังเพลงเป็นคำถามที่ยังคง
มันไม่ลวก
ชัดเจนเรื่องเดิมทุกอย่างเดิมไม่ ห้ามฉันและฉัน รอเธอตรงนั้น ฉันจะอยู่คนเดียวได้
ได้เวลาไปเตรียมอาหารกันแล้วจ้า เมนูของเราวันนี้คือเมนูชาบูหม่าล่าจ้า
นี่สูตรเด็ดของเรา
เมื่อหม่าล่า
เพิ่มรสชาติหม่าล่าของเราให้มันแบบกลมกล่อมแล้วเราใส่น้ำพริกตาแดงลงไปในน้ำซุปด้วยนะ
ไม่อร่อย มิกเหรอ
ใช่ ของอันนี้มิกได้หมดเลยคือแบบเขาทำมาอร่อยไง ใส่ไปเลยช้อนหนึ่งเต็มๆ นี่เราทำสูตรใหม่นะจ๊ะ ใครอยากลองก็ไปลองได้แล้วจะบอกว่าอร่อย เกลี่ยพริกแกงให้มันละลายก่อน เดี๋ยวชิมก่อนนะ พอใส่ไปมันก็ได้รสชาติเลยเนาะ ดีเลยอะ ได้กลิ่นแมงดาด้วยคือแบบพิเศษมากลองชิมดิอ่ะ มันจะออกแบบหวานๆออกมาหน่อย อร่อย มันเสียดายไงของมันอร่อยอ่ะมันก็ใส่ให้หมดเด้อ นี่ตานี้เลยไปตำกันใส่กับอะไรก็อร่อยกินกับข้าวก็ได้ใส่กับน้ำซุปชาบูก็ได้ เออดีไปอีก ขโมยของเขากินน่ะ
ทุเรียนพ่ออร่อยมากค่ะ
อืม
แหมอร่อยสิกินของเขาหมดไปกระปุกหนึ่งแล้วว่ะเขาให้มันกินอ่ะหันมาอีกทีหมดแล้วพี่มาร์ท
อร่อย
ล่า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วกินแล้ว
เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อยหรือร้อน
แล้วผัก
น่าร้อนเลย
ก้อนดองโคชูจัง อันนี้
ของดองหน้าวัด
หอยนางรมเกาหลี
อ๋อโอ้ยแกงส้มมะเนี่ย
ก็คือเด็ดมากอันนี้ ใส่
ดีมา
ดูไข่ดองดิ แบบนี้เลยนะ พอกินเลย อร่อย ไปกินกันไป ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยดูน้ำผุดเลยอะ โอ้โหมาขึ้นกล้องเลย อ้าว
เขามาเลย
เขามาแล้วบอกว่าพี่เอาไอ้นี่รหัสไฟฟ้าเปล่าบอกว่า ได้แล้วครับผมได้กับแม่ไปแล้วได้กับแม่ไปแล้วได้กับแม่ไปแล้ว
<laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้
เหรอ
เออไม่ได้
ย้อนไม่ทันแล้วน้องมันจะคิดเปล่าวะ
ไม่รู้อะต้องไปดูนะ
นี่มองหน้ากูหลายรอบ
เรียกเหมาคีไปแล้ว
มองหน้ากูหลายรอบอยู่เหมือนกันเนี่ย
ไม่รู้จะกินอะไรแล้วว่า
ยังไม่ได้กินเลย
อิ่มแล้วก็กินขนมกัน ย่ำเบียร์ได้อะ
โอ้โหทีเด็ดเลยอ่ะ เนี่ย สุดท้ายก็เป็นของเขาหมดนะผลิตภัณฑ์เพราะว่า พริกแกงก็นี่ไงผสมกับหม่าล่าเป็นนี่ไงหม่าล่าแมงดาไป หนึ่งละ
ไง
อร่อยมากอร่อยแล้วมันหยุดไม่ได้ไง อร่อยจัง เยี่ยมมากเลย
หยุดไม่ได้เลยเหรอ
ยังไม่ได้เลย
เหมือนหยุดไม่ได้
ค่ะ จะไปดูซิสมาชิกหนึ่งเต็นท์นั่นน่ะเนี่ย เย็น
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้ะ โอ้ยอากาศดีมาก ดูดิวิวดิเขาเรียกว่าอะไรนะ เมฆกินเขา
พระจันท ร์สองแสงพระจันทร์อะไร
เมฆกิน
พระจันทร์สองแสงพระจันทร์สองจันทร์
<laughs> อะไรนะ
พระจันทร์สองแสงพระจันทร์สองจันทร์
<laughs>
โอ้เย็น
สมบัติสำนวนอะไรของมึงวะ มาเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่ไปนิด ข้าวเหนียวเก่า จะเป็นข้าวทอดกินกินได้ก็ต้องกิน เรารอให้มันเปื่อยก่อน
สดชื่น
รีวิว
ชื่นมาก
น้องปิดแบบนี้ด้วยอะยกขึ้น เจ็บบ้างไหม ตอนนี้อาหารของเราเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่มีข้าวต้ม จากข้าวเหนียวที่เราเหลือเมื่อคืน แล้วก็มีนี่เบรคฟาสต์ ข้าวต้มนะจ๊ะ
ใช่นี่ไงข้าวต้ม
หกหมดแล้วโอ้ไม่ได้แหลกแล้ว
มีกระเทียมเจียว
เอ้ย
ไม่ใช่ต้องใส่อันนี้สิ
yes
ก็ใส่อันนี้1 2
อุ้ยแต่มันไม่อยู่ในถ้วยเลย
กินคู่กับอะไรนะอร่อยมากคือ นี
อะไร
่
นายบ๊วยอีกแล้วเหรอ
ใช่ให้บัวมีผลิตภัณฑ์ นี่ลองดูสิ
โอ้
ใส่กับข้าวต้ม อืม กลิ่นหอมมากเลย ดีดูนะ ของอร่อยต้อง
กินกับอะไรก็อร่อย
ปังเขาให้
เนี่ย
อร่อยสุดยอด
พริกหมูกระจกอีบ๊วย ชิมสิอร่อยไหม ยังไม่ได้เคี้ยวอุ้ยกรอบอ่ะ กรอบจริงอ่ะ โอ้
คือดี เหมาะกันอะ
แล้วข้าวต้มเขาไม่อร่อยหรือไง
อร่อยกว่า พูดเล่น อร่อยทุกอย่างค่ะ
เก็บของกลับกันแล้วจ้า วันที่หนึ่งคืนที่หนึ่งจบไปแล้วนะเดี๋ยวดูคืนที่สองเราจะไปที่ไหนกัน นี่ เก็บของสัมภาระเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูช่วยคนเก็บเต็นท์ข้างนอกดีกว่า นี่คนเก็บเต็นท์คนที่หนึ่ง อันนี้คนเก็บเต็นท์คนที่สอง อันนี้คนสวย เรายังไม่ได้เล่นน้ำเลยอ่ะเพราะตอนเช้าเราตื่นไม่ไหวเราเลยไม่ได้เล่นน้ำ คนเก็บเต็นท์ขยันสุดๆ ไปแล้วกลับบ้านจ้า
เย็นเย็น เย็นเย็น
เร็วๆอย่าเล่น
ล้างยังเลย
เดี๋ยวหน้าพังก็มาบ่น
ไม่พังหรอก
พัง มัดนม
เขามอง มอง มอง
ใส่ไปเลยมึงจะอะไรล่ะ เดินมาขนาดนี้แล้ว